คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเฮียหลอ พารวย วันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะครับ ค่าย UFALIVE ยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะครับ
มันมีประเด็นอยู่แล้วทีนี้ใคร
เกมเนโกะนำโชคนะครับ
ถ้าเกิดคนที่รับ รับหน้าไว้อะ
ใครสนใจมาเล่นกับผม
มันต้อง
ตามกันมาได้นะครับ
คุมเขาได้จริงๆอะใช่
ยูฟ่าไลฟ์ ยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะครับ หรือแอดมาที่ สองสองหนึ่ง เอ เอ็ม ยู เค เอ็กซ์ นะครับ ไปครับ ไปเรื่องมาเลยครับ วันนี้เรามาที่ทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ ไปเบ็ดยี่สิบเลยครับ ไปสิบหมุน
มึงก็พูดอย่างนี้แหละ
ไปครับ ไปชมกันก่อน โอ้โห เฮ้ย อย่างเงียบดีครับ เดี๋ยวเรามีโปรแนะนำเพื่อนสามคนรับแก้วยาติกหนึ่งใบนะครับ แนะนำ โหเงียบกิ๊บ โห เงียบเกิน เออ ต้องอย่างนี้ดิ มันจะเงียบเกินไปแล้ว โห สวย สวย โหไม่ต่ออีก
เดี๋ยวทีนี้มาทำมาทำอยู่ตรงไหนตรงเซียนตรงนี้
สองบาทดีกว่า ไป ไปเลย ไปเริ่มมาเลยครับ โอ้
มาทำตรงเซียนอะคิดหนักเลยทีนี้
เงียบเกิน
เราเป็นคนรับไว้ด้วยอีกทีนี้
ไอ้สองยังเงียบดีครับ
จะทำตรงไหนโก้ไหม
สวยงาม โอ้ ไม่ไหลอีก เออ โอเค สวย พอไหลๆหน่อย โอเค โอ้ สวยงามซูชิดอกนี้ เคดอกนี้ ดอกนี้ว่ายังไง โอ้โห โอ้ครับ ร้อยสิบสี่บาท ได้กำไรมาสิบห้าบาทนะครับ ไป ไปดิ สวยงาม โอ้ คูณไปดิ คูณไปดิ เพิ่มเบ็ดหน่อยเพิ่มเบ็ดหน่อย ไปดิ โอ้โห สวย สวยงาม สิบต่อ สิบสี่บาท โอเค ซื้ออีกสักรอบ จัดไป เต็มกระดานดิ โอ้ สี่ตัว ไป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  เริ่ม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  มา มามาทุกตานะ โอ้โห สวยเจ โอ้โหดอกนี้ สวย ต่อดิ ไม่ต่อวะ โอ้โห มาครับมาครับ ซูชิโอ้โห ดอกนี้ แปดสิบเก้าบาทนะครับเหลือสองหมุน ไปจัดไป โอ้โหซูชิ โอ้โห ขาดทุนครับรอบนี้ เอาละครับใครที่สนใจอยากเล่นกับผมนะครับค่าย UFALIVE สองสี่ เอช อาร์ นะครับ มีโปรแนะนำเพื่อนสามคนรับแก้วเยติหนึ่งใบนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนห้าคนรับเสื้อไปเลยครับมีคืนยอดเสียสูงสุด สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับหรือแอดมาที่ สอง สอง หนึ่ง เอ เอ็ม ยู เค เอ็กซ์ นะครับ ส่วนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียหลอ พารวยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ